พุ่นมาแต่ป้องพุ่น อาลาดอาลาดมาเป็นแบมือใส นั่งอยู่หันหันนั่น เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลงมาจับมือปั๊บนี่
ค่ะ
แมบแมบแล้วก็บินขึ้นขึ้นพุ่นละขึ้นไปไฟพุ่นละแต่ว่าบ่จับดอกกายเดน้ำอีกเลี้ยวขึ้นมาอีกมันขึ้นรถขึ้นคู่สูงจังปลายไผ่นี่
ครับ
บูปลาไปตัวเด้น้อยเป็นขี้ลงทางใต้พุ่น แล่นอาลาดพุ่นเขาจำว่าหิวน้ำว่าจะไปส่วนน้ำกินหาหนึ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมน้องแก้มชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดเดินทางมาตามตัวเลขแนวทางฤาษีตองนะคะ สำหรับแนวทางของฤาษีตองเนาะค่ะเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดนะคะ เป็นแนวทางให้ FC ในวันที่1พฤศจิกายน 2567 เดี๋ยวไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ ดีค่ะฤาษีตอง
หวัดดีหวัดดีเอ้ยโชัคดีนะ
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับผม
คนทุกคน ร่ำรวยร่ำรวย
ลำรวยจังไดพ่อใหญ่ตอง
เลข
ยินข่าวว่าฝันดีฝันจังได
ฝันนี้แหละมา80นี่แต่
เอาฝันจังไดบอกความฝันให้ฟังก่อน
ฝันยังไงบัก80
80ที่เห็นแต่ปลาเข็งคดอยู่ในแก้วเนาะเจ้าห้องอยู่
เอา
ตี8ตี0มาแต่แล้ว
อืม
แก้วก็ที่ศูนย์ตัว ผมเป็นหัวมองกอง
แก้วคือที่ศูนย์แก้วไม่เก่าวะแก้วไหม
เรื่องแล้วมันเป็นหัวเลยเนาะ
ฮะ
แก้วมันเป็นกลเด้อมันกลก็ที่เก่าอีก
มามื้อนั้นว่าบ่ทันได้ฝัน
บ่
มื้อนี้ฝันแล้วบ่
ฝันแล้ว
อืม
เรื่องความฝัน
ฝันมื้อใดจ้า
ฝันเมื่อวานหรือเมื่อก่อน
มื้อนั้นได้แต่
เมื่อก่อน
มื้อนั้นได้แต่เลขอันเอียงดวงจันทร์ เห็นในดวงจันทร์
เห็นในดวงจันทร์
เอาอันนี้ฝันบ่
อันนี้ฝัน
อันนี้ฝัน
แล้ว พอดีได้บาน
บอเลขดวงจันทร์ได้ไหมเดี๋ยวกำลังอ่าน
เอา
เลขดวงจันทร์ไหมคะ
เลขดวงจันทร์27
บอ เห็นบ่หรือว่าฝัน
เห็นอันนี้เบิ้งก็เพื่อเมื่อวันเพ็ญนั่น
ฮะ
อีโมงมีสี่หน่วยพุ่นเนาะ
อีโมงมีสี่หน่วย
สี่หน่วยแล้วมันจะเป็น88
มื้อออกพรรษา คืนวันเพ็ญ
วันเพ็ญ
ตั้งเลี้ยวขึ้นไป
ก็เหลียวนั่งเบิ่งมันจังซี่แล้ว
เบิ้งดวงจันทร์
โอ้มันก็หลายหน่วยแต่ได้เบิ่งเลขอยู่ก็หน่วยใด หน่วยหนึ่งมี2หน่วยหนึ่งมี7
บ่ได้ฝันอันนี้เห็น
เห็น
ของแท้เลย
ของแท้
เอ้าดวงจันทร์มีหน่วยเดียวมาสิเห็นสี่หน่วย
ลังเทียหน่วยหนึ่งที่เป็น9หน่วยหนึ่งที่ เป็น6ก็มีแต่มันพอ
เอา
สังเกตได้หมู่นั่นมันบ่ชัดคือ27
โอ้27นี่เห็นชัด
เห็นชัด
อันนี้เห็นในดวงจันทร์บ่ได้ฝันเนาะ
เป็นเลขเห็นอยู่ดวงจันทร์
เมื่อนั้นในดวงจันทร์บ่ได้ฝัน คือหมดสุดออก3เที่ยก็เอาจังซี่แหละก็ดวงจันทร์ก็นั่งมัน
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นนั่งอยู่นั้นแม่งหอยเพิ่นพูดมาแต่ป้องพุ่น อาลาดอาลาดมาเพิ่นแบมือใส่ นั่งอยู่หันหันนั่น เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลงมาจับมือปั๊บนี่
ค่ะ
แมบแมบแล้วก็บินขึ้นขึ้น พุ่นละขึ้นไปไปพุ่นละแต่ว่าบ่จับดอกกายเดน้ำอีกเลี้ยวขึ้นมาอีก
ก็ขึ้นมาหาอีก
ขึ้นมาอีกเทื่อสามยังค่อยบ่ขึ้น
อืม บัดนี้ความฝันเด้จ้าบัดนี้ความฝันเป็นจังใดฝันว่าจังใดก็ค่ะ
อันฝันนี่ ลงไปในสาน้ำ
ค่ะ
แบบงวดก่อนแบบไปกินกล้วยเขานั่นล่ะ
ครับ
ทำนองเดียวกันนั่น มันขึ้นรถขึ้นคู่สูงจังปลายไผ่นี่
ครับ
บูปลาไปตัวเด็กน้อยเป็นขี้ลงทางใต้บุตรแล่นนาลาดผุนเขา
ความฝัน
ในความฝันงวดนั้น อันนี้ก็ฝันว่าเจ้าของลงไปตำนั่นเลิกเลิกเลิกที่นี่ ลงไปตำมาหิวน้ำว่าจะไปส่วนน้ำกินหาหนึ่ง ส่วนน้ำหาหนึ่งเอามาซิมซี่มีก็แซบอยู่ดอกน้ำ ก็เลยตีหาหนึ่ง บัดขึ้นมาบัดเห็นปลานอนจองหองอยู่ในแก้ว ก็เลยตีอัน80ไหน
ปลานอนอยู่ในแก้ว
คดจองหองอยู่ในแก้ว
ปลานี่ก็ตีเป็น8
ปลาแปดแก้วเป็นศูนย์ อันที่ตีไปเป็น
ปลา8 แก้ว 0
เก่ามันก็ที่ลายผลเนาะ
ฝันซ้ำนั่นบ่
ในสมัย
สรุปแล้วว่าได้ ตีเป็นตัวไหนเนี่ย80ตัวเดียว
80ตัวเดียวมากแห้งอยู่
มาแข้ง
แล้วก็ มาแยกออกใส่850
850
สามตัวได้แยกให้นั่นนะ
อืม
แยกให้แล้วนั่น
อันนี้ฝันล่าสุดนั่นมั้
ฝันล่าสุด
ล่าสุด
ฝันล่าสุดแล้ว
ปกติถ้าพญาตองฝันนี่ถ้าเราจำความฝันได้นี่ มักสิแม่นเด้
แม่น เป๊ะเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น แต่ถ้ามาถามถ้าเราบ่ฝันเราก็ จำบ่ได้เราก็สิว่า
บ่ได้เครื่องกลางๆลุกขึ้นมาลืมเลยนั่นแล้วเลยหมู่นั่น
จำบ่ได้
เลขก็บ่แม่นพร้อม
บ่ได้
บ่ได้
คันจำได้แม่นละทีนี้
ฝันก็
ค่ะ อันนี้ฝันได้แม่นเลยเนาะจ้ะ
อันนี้แม่นคักเลยเดี๋ยวเห็นปลาอยู่ในแก้วมากคักจังวะเนาะ
มักคัก
โคตรเจ้าของบ่โทษว่า
โอ้ปลาอยู่ในแก้ว
ไปตีเลขก็น่าก็เลยตี80ให้
เอาตีตัวใดเขียนให้แน่จ้า
นั่นเขียน
เขียนใส่ดินให้เนี่ย
นั่นเดี๋ยวฝากแม่นั่งธรณีไปเลย
เอาบ่ โอ้
เอาไม้วิเศษน่ะนะ
เอาฝากแม่
เขียนใส่นาง
ฮะ
นางธรณี
ธรณีนะ
ไม้วิเศษน่ะนะ ไม้วิเศษน่ะนะ
งวดนั้นเราก็เขียนใส่ดินแบบนี้แหละ ออกทั้งบนทั้งล่าง
นี่ตอง
ถือทั้งสามตัวทั้งสองตัว
นี่ตองเอาไม้วิเศษเขียนไว้เด้อ
เอาโอ้นี่เด้ไม่เท่าเราเนี่ยไม่คือสิตัวใหญ่
นั่นน่ะไม้วิเศษแล้วนั่นน่ะ นั่นไม้วิเศษแล้ว
กายสิทธิ์ตัวนี้
แถบบาน
ไม่กายสิทธิ์หัวกายเห็นของเราด้วยนี่
เอา ความฝัน
โอ้
ปู่ฤาษีตองเอา
เรื่องอะไร
เอา
ไม้กายสิทธิ์
เขียนยังไงบ้าง เรียกยังไง8พี่น้อง จะบะเชียงบ่80โอ้ตัวเบิ่งกึ่ง
เลขมากตัวพ่อเนี่ย
ตัวเดียวเลยบ่
ตัวเดียวแล้วสิ
ตัวเดียว
ฮะ
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียว
เนี่ยว่าหันคือว่าเอาอีหยังมีหาอีหยังอยู่
อันนี้ให้สองตัวก่อน
ตีออกให้
โอ้สิตีออกให้
ตีออกให้
อ๋อเพิ่นเน้นสองตัววันนี้เพิ่นสิมาเน้น
สามตัว
สามตัวบัดนี้เอา
สามตัว
ห้า
เขียนมันไว้แล้ว
นับไปไหนเนาะบัดนี้เนาะ
เอาเงี้ย
เออไม่ยังระบาดนี่ยับเข้าป้าระบาดนี่
เข้าป่าบัดเนาะ โอ้550
หมดไปเลย
เอา คือบ่เขียนมาทางข้าง
เราไม่เคยเขียนลงขางจักเขีย
ตีเรามักจะเขียนตัวเลขแบบนี้เลย
นไปเลยลงข้างใต้
ต้องมาตรงๆนะ
เรามาเขียนไล่ลง
เขียนลายลง
เอามองได้บาดนี่
เอา
อันนี้ก็ได้บ่
เอา
เอา
นี่รอบนี้เขียนแปลก
เอาก่อน
เลขยังไง นี่ยังระบาด5
หาหนึ่ง
5 1 5 1
ไปกวดน้ำ
80 50 51เอา นี่ก็คัดแยกออกมาให้แล้ว
เอาเดี๋ยวพี่น้อง ที่เห็นบ่ชัดเนาะเดี๋ยวเขียนให้เบิ่งไหม
เดี๋ยวให้
เขียนให้พี่น้องเบิ่งไหม
อันนี้
เพิ่นจดให้นะคะท่านผู้ชม
แยกออกจากอันนี้เด้อ
ตัวได้ค่ะ
อันใดครับ
แยกนี่สามตัวนี้แยกออกเอาตัวนี้ไปใส่
แยกแบบใด เอาหาไปใส่ เอาหาไปใส่ 80 นี่บ่
เอาหาใส่ตัวใดค่ะ
ใส่8 0
อ๋อหาใส่ 80 ก็สิเป็น850เนาะ
เป็น 8หรือ 850 เอาเขียนให้พี่น้องเลยนี่
580
เอาเครื่องพิมพ์เลย
เอา
โอ้อันนั้น850
โอ้
โอ้เข้าใจแล้วนะแม่เนาะ
850เราเขียนตรงลงไปเข้าใจแล้วนี่
เราคือเห็นดีใช่ไหม
อันท่านนี่ 51
850มันเด็กคันแยกมาจังสี่มันจะเป็น 80แล้วก็51
นี่ 51
แมน
มันตีกรอบไว้ให้แล้ว
โอ้ เอาเขาเขียน ไม่เขียนตัวใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ 10
โอ้10
เดี๋ยวเบิ่งให้เราเขียนให้หมดกันค่อยลอกน้ำเล่า
อย่าลืมเลขอันเห็นในดวงจันทร์เด้อ
อ๋อ
27แหม
อันนั้น 11
1 1
11
27ก็พี่
เสีย
เอาบาน
ยังมาแล้วยังมาหมด
โอ้มาที่หลายเถอะเนาะพวกเรา
มันสิหลายแต่แล้ววะ
เลขคือหลายตัวแถ FC ว่า
บอกอันนั้นเห็นในดวงจันทร์
ก็เอาตัวพิเศษเอาพี่น้อง
แล้วก็ตัวฝันนี่มีตัวเดียว อันใดละบาท
เอาให้แปดไปอีกเอา
88
88
88เอา
อ๋อ88 เลขเห็นในดวงจันทร์
อันไหนอีกบาทนี่ 27บ่เห็นในดวงจันทร์นานโอ
นี่
27
้
โอ้ครบ
ใสใส
เอา
เอาทีนี้
เบิ่งออกปะเนาะพี่น้อง
บาทนี่ เอาเขียนน้ำเฮา
มันมีสี่หน่วยกับเป็นแปดซะ
เออ
มันติดกันอยู่เนาะ
เนาะ
หืม
โอ้
อ๋อมันติดกัน
ดวงจันทร์สี่หน่วย
เออ
คือเลข8ติ
มานั่งลงมาเก้าทีนี้ให้เอากระดาษให้เราโชว์เลย
เออ
เขียนแล้ว
เอาอัน กระดาษลอกไว้แน่พี่น้อง
เขียนแล้วเดี๋ยวให้พ่อใหญ่เราถือให้
เอาอย่างเราเลย
อ่ะ
นี่มันคอยจะแม่นมาทีนี้
อ่ะ
เอา
เขียนไห้ลอกไห้พัดไห้แล้ว
มันเด้องวดนี้เด้อ
เอาไปตลาดว่าหาน้อยแล้วเห็นยิ้มปุยๆว่ะ
ถูกต้องบ่ถูกต้องบ่
ฮะ
อะไรก็
มันเบิ่งอยู่ตัวบัด
ฮะ ผู้ใดเห็นก็
มึงน้อยไว้แค่
ยิ้มปุยปุยเลย
เออ
เห็นเลขอ่ะ
เออเป็นช่วงเลยมันเศร้า อ้าว
อืม
พากันเบิ่งอยู่ดิเบิ่งอยู่ครับมัน
อืม
ก็เจ้าเห็นเลขยิ้มปุยปุยเลยเตี้ย
เออเบิ่งผู้บานละก็เลยบอกมันเสือเนี่ยเด้อ80เนี่ยดอก
เพิ่นถือน้ำบ่ล่ะ
ว่าจะได้ก็พ่อบอกว่าจะได้ก็
เออ บอกให้ซื้อเอา80
อ๋อ
80
เออ
เน้นตัวนี้ป่ะจ้า
เออมักก็นี่ละมักแห้งอยู่เด้อนี่
มาเคียง
เป็นตัวเลขมากแห้ง
เอา
หมู่นั้นมันบ่มีตัวมักปานใดมันมัก80ดิ
มักแข้งที่สุดคือ80
850
เออ 80
80
ถ้าสามตัวก็ 850
51
เออ 850
10 11
ครับ
88แล้วก็27อ่ะ
27นี่เห็นในดวงจันทร์
ครับ
อ่ะนี่นะคะเป็นแนวทางของฤาษีตอง นะคะ
เดี๋ยวด้วยค่ะพ่อ
ครับผมพญาตองครับผมขอบคุณอะไรนะคร
เอั
บขอบคุณ
อขอให้โชค
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดีเด้ อทุกผู้ทุกคนเด้อให้อยู่ดีมีแห้ง
ครับ
เออ
นี่ละพรสาธุ
เออเจริญ
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
สาธุ
ให้ขอเจริญก้าวหน้าไป
พี่น้อง
สาธุ
มีโชคมีลาภ
โชคมา ค่ะ
ความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มีเด้อ
สาธ
สาธุสาธุสา
สาธุสาธ
ุ
ธุุ